ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบดึก และฮานอย EXTRA ของมาดามยู วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูด ห้า กับ เจ็ด เจาะ ห้าศูนย์ ห้าสี่ เน้น ห้าหนึ่ง ห้าแปด เจาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เน้น เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด ชุด สาม ตัว หกห้าเจ็ด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ